โตโน่ยังไม่พร้อมแต่งนิชาไม่อยากให้ลูกเจอกับปัญหา PM 2.5 โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นักร้องนักแสดงหนุ่มที่ทุ่มเททำงานจัดทำโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมมานานหลายปีล่าสุดหนุ่มโตโน่ได้มาร่วมงานแพรวทอล์กพร้อมอัปเดตถึงหวานใจอย่างสาวนิชาซึ่งเจ้าตัวได้ประกาศว่าจะยังไม่สร้างครอบครัวหากประเทศไทยยังมีปัญหามลภาวะ PM 2.5 โตโน่กล่าวว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมผมทำมาหลายปีมันก็ดีขึ้นแต่ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ดีเท่าใจที่เราอยากให้เป็นเพราะเวลา PM มาทีหนึ่งเราก็ตื่นตัวกันทีหนึ่งผมอยากให้มันฝังอยู่ในจิตใจของพวกเราทุกคนว่าพวกเราทุกคนทำลายธรรมชาติส่วนเรื่องแต่งงานกับแฟนสาวนิชาณัฐนิชาโตโน่บอกว่าก็บอกกับนิชาเคยพูดกันเล่นๆว่าถ้าเกิดเรายังมี PM 2.5 อยู่และถ้าประเทศของเรายังติด1ใน 10 ของประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดในโลกอยู่เราอย่าเพิ่งมีครอบครัวอย่าเพิ่งมีลูกเลยเพราะเราไม่อยากให้ลูกต้องสูดอากาศนั้นเข้าไปซึ่งนิชาก็เห็นด้วยเรื่องแต่งงานยังไม่ได้กำหนดว่าจะตอนไหนทุกวันนี้ก็มีความสุขในทุกวันอยู่แล้วผมก็โชคดีมากๆอยู่แล้วที่มีนิชาในชีวิต ปลาหมอคางดำเอเลี่ยนสปีชีส์ที่กำลังเข้าบุกแหล่งน้ำหลายแห่งเป็นหายนะของระบบนิเวศอย่างแท้จริงมันสามารถปรับตัวอยู่ได้ทั้งในน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มลำไส้ที่ยาวกว่าลำตัวถึง4เท่าทำให้มีความหิวตลอดเวลากินได้ทั้งลูกกุ้งหอยปูปลาและพืชตัวเมียวางไข่ปลาหมอคางดำได้ 50-300 ฟองต่อครั้งตัวผู้คือผู้ดูแลอมไข่ไว้ในปากจนกว่าจะฟักตัวออกมาเป็นลูกปลา 2-3 สัปดาห์ทำให้ปลาหมอคางดำแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วล่าสุดมีเกษตรกรรายหนึ่งเปิดเผยว่าตนเคยสู้กับปลาหมอคางดำมานานตอนนั้นตนคิดจะพัฒนาบ่อให้เป็นเชิงพาณิชย์มีการจัดระบบกรองน้ำเข้าโดยการจับปลาจากบ่อขึ้นให้หมดตากบ่อนานกว่า2เดือนจนดินแห้งแตกระแหงเป็นฝุ่นแล้วนำรถแบ็คโฮเข้าไปดันบ่อปรับพื้นแต่งบ่อใหม่ทั้งหมดและตากบ่ออีกคิดว่าจะฆ่าปลาหมอคางดำให้หมดแต่เมื่อมีฝนตกลงมาตนได้เห็นว่ามีอะไรบางอย่างผุดในน้ำตอนแรกคิดว่าเป็นลูกอ๊อดจึงเข้าไปดูแต่พบว่าเป็นลูกปลาหมอคางดำจากการวิเคราะห์จึงสรุปว่าปลาหมอคางดำมันคายไข่ทิ้งไว้ในบ่อมันทนตากแดดพอมีน้ำเข้ามามันก็ฟักเป็นตัวและกลับมาอีกได้ ถ้าพูดถึงนักร้องมากความสามารถต้องยกให้สาวกระแตบุญยเลี้ยงหรือกระแตอาสยามที่มีงานแสดงระดับอินเตอร์จนได้ขึ้นหลายเวทีใหญ่ระดับ international มาแล้วและด้วยภาพลักษณ์ความเซ็กซี่ตัวแม่อวดหุ่นที่ fit and firm ด้วยความตั้งใจออกกำลังกายก็จะได้เห็นเธอในชุด two-piece บ่อยครั้งแต่ว่าล่าสุดกระแตถูกชาวเน็ตเข้ามาแซะภาพเซ็กซี่ในอินสตาแกรมวิจารณ์ร่างกายของเธอโดยกระแตฟาดสวนกลับว่า Imperfections are natural ไม่อายหรอ ก้นแตกยังจะกล้าโชว์ ตูดแตกน่าเกลียดจัง จะดีกว่านี้ถ้าก้นไม่ลาย ใช่ แต่ชีวิตฉันคงไม่ได้จบลงเพียงเพราะฉันก้นลาย จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้แคร์จุดนี้ เมื่ออ้วนขึ้นผอมลงเนื้อแตก ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เราก็แค่รับให้ได้ เพราะมันคือความเป็นธรรมชาติ และไม่ว่าใครจะบอกคุณขี้เหร่ไม่สวยไม่หล่ออ้วนผอมดำเตี้ยขาใหญ่ตูดลาย ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตด้วยการแบกคำวิจารณ์แย่ๆเหล่านี้ไว้บนหลังตลอดเวลา ฝึกให้อภัยตัวเองและยอมรับในความจริงที่เกิดขึ้น เพราะมนุษย์ไม่ใช่ AI ที่จะสมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง อยากให้ทุกคนรักความไม่สมบูรณ์แบบในร่างกายของเรา มันจะทำให้เรามั่นใจและมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น อั้มพัชราภานุ่งบิกินี่ท้าลมสะกดสายตา นางเอกพรีเซนเตอร์ซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทย ที่กาลเวลาทำอะไรเธอคนนี้ไม่ได้จริงๆสำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเคลื่อนไหวทำอะไร ก็กลายเป็นกระแสข่าว และเป็นที่รักของบรรดาแฟนคลับ ล่าสุดสาวอ้ำได้อวดความเซ็กซี่แบบจัดหนักผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวที่มีผู้ติดตามสูงถึง 16 ล้านกว่าคน ด้วยการปล่อยภาพช็อตเด็ดช็อตเดียวแต่เอาอยู่ ขณะยืนโพสท่าสวยๆ อวดหุ่นเสียในชุดว่ายน้ำดีไซน์เก๋ๆ ซึ่งท่อนบนเป็นบิกินี่สีฟ้าสดใส ขับสีผิวขาวออร่า ในขณะที่ท่อนล่างก็แอบเบรกความเซ็กซี่เบาๆ ด้วยผ้าสีชมพูยาวจรดตาตุ่ม จนหลายคนถึงกับเอ่ยปากทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ลุคนี้อั้มพัชราภาคือ mermaid หรือเงือกสาวที่ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ออร่าพุ่ง ดูยังไงก็ไม่มีเบื่อ ไม่ว่าจะลุคคุณหนู หรือลุคเซ็กซี่ระดับ 10 เต็ม 10 สมกับที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย หลังจากที่ลิซ่าลลิสามโนบาลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลุยส์วิตตองมาอย่างยาวนาน ล่าสุดก็ได้เข้าร่วมหลุยส์วิตตองแฟชั่นวีค 2024 ณ กรุงปารีสในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา อีกทั้งยังมีไอเทมจากหลุยส์วิตตองที่เธอมักนำมาประดับลุคเข้าคู่กับสไตล์ของเธอ และในซิงเกิลเดี่ยวล่าสุด Rockstar ของลิซ่าได้มีเนื้อเพลงท่อนหนึ่งที่กล่าวถึงหลุยส์วิตตอง ล่าสุดในเว็บเพจของหลุยส์วิตตองได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแต่งตั้งลิซ่าเป็น House Ambassador คนล่าสุด ด้านนิโคลัสเกสกิแยผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์กล่าวในการแถลงข่าวว่า ผมตื่นเต้นมากที่ได้ต้อนรับลิซ่าในฐานะ House Ambassador เธอมีจิตวิญญาณที่กล้าหาญและมีเสน่ห์ซึ่งผมพบว่ามันเกินต้านมากๆ เธอมีความกล้าหาญและสร้างสรรค์ในด้านดนตรี พอๆกับแฟชั่นของเธอ จึงเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานไปกับเธอในการเดินทางบนเส้นทางนี้ หลังมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ลิซ่ายังได้พูดถึงการร่วมงานกับแบรนด์ โดยระบุว่า ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ที่ยอดเยี่ยมที่ฉันชื่นชอบ ดังนั้นฉันจึงตั้งตารอที่จะสร้างช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกับหลุยส์วิตตองตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทำให้แฮชแท็ก Lisa X Louis Vuitton ขึ้นมาติดเทรนด์อันดับหนึ่งบนแอปพลิเคชัน X ในประเทศไทยทันที
เท่าไหร่ครับ
ไอ้นี้มันแพงไอ้นี้หอยมุกไอ้นี้500 ไอ้นี้300 พิเศษเป็น 800
ค่ะ อ่าทั้งหมดเป็นเลยโอเคครับโอ้สวยนะ
ลดราคานิดหน่อยได้ไหม
ป้าแถมไปหนึ่งอันเป็น1,000
พี่จองคัลแลนซื้อหอยมุกเกาะดังเหมือนโดนขูดรีด กลายเป็นกระแสดราม่าหลังจากพี่จองและคัลแลนยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีหัวใจไทย ที่คลิปท่องเที่ยว EP ล่าสุดในช่องคัลแลนเฮบเบอรี่ไปเที่ยวทริปเกาะปัญญีจังหวัดพังงา โดยช็อตที่เป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ ถูกแคปออกมาวิพากษ์วิจารณ์นั้น ตั้งแต่ช็อตแรกคือค่าเรือที่เดินทางไปที่เกาะค่าเรือสูงถึง 1,000 บาท ขณะที่ระยะทางไปเพียง 15-20 นาทีเท่านั้น อีกเหตุการณ์เมื่อคัลแลนและพี่จองไปเลือกซื้อของฝากเป็นพวกเครื่องประดับเปลือกหอยมุก ซึ่งแม่ค้าบอกราคาสร้อยข้อมือ 300 บาท เปลือกหอยมุก 500 บาท รวมราคาแล้ว 800 บาท และเมื่อขอลดราคาเจ้าของร้านบอกว่าแถมไป 1 อัน รวมเป็น 1,000 บาท จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าการขายของที่ระลึกในราคานี้มันแพงเกินเหตุไปหรือไม่ และเป็นที่สังเกตว่าทุกครั้งที่คัลแลนและพี่จองควักเงินจ่ายแบบแทบไม่ต่อราคา จุดนี้จึงทำให้แฟนคลับรู้สึกว่าไม่อยากให้โดนเอาเปรียบ และทำภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยได้รับผลกระทบ แต่ถึงแม้จะมีดราม่าแค่ไหน คลิปนี้ยอดวิวก็ทะลุไป 1.1 ล้านวิว ภายใน 1 วันเท่านั้น